คนไทยถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่มาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เพิ่งจะมาเปลี่ยนกันเมื่อปี สองสี่แปดสาม นี้เองในสมัยจอมพลป.ถึงจะเปลี่ยนวันปีใหม่มาเป็นวันที่หนึ่งมกราคมตามอย่างสากลนะคะ คำว่าสงกรานต์เนี่ยก็มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปสู่จักรราศีใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะเกิดขึ้นเดือนละครั้งนะคะ แต่ในเดือนเมษายนเราจะเรียกว่ามหาสงกรานต์ เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งราศีเมษเนี่ยเป็นลัคนาของโลก พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ลัคนาโลก จึงถือเป็นช่วงเปลี่ยนศักราชใหม่นะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็กำหนดให้วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน เป็นวันเทศกาลสงกรานต์นะคะ ในวันแรกเนี่ยก็จะเรียกว่ามหาสงกรานต์ วันที่สองก็จะเรียกว่าวันเนา ส่วนวันที่สามจะเป็นวันเถลิงศก ก็คือเป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชนะคะ ซึ่งในทุกๆปีก็จะมีประกาศนางสงกรานต์ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ และเรื่องของนางสงกรานต์นี้ก็มีตำนานอยู่เบื้องหลังด้วย ตำนานการกำเนิดวันสงกรานต์บันทึกไว้ที่ศิลาจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพนะคะ โดยที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้จารึกไว้ในศิลาเจ็ดแผ่น ได้กล่าวไว้ว่าก่อนสมัยพุทธกาลมีเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่ง อายุเลยวัยกลางคนไปแล้ว ก็ยังไม่มีลูกยังไม่มีทายาทสืบทอดสกุลสักที ทำให้ท่านเศรษฐีเนี่ยเป็นทุกข์ใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ซ้ำร้ายไอ้ข้างบ้าน ก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่มีหัวหน้าครอบครัวเนี่ย เป็นขี้เมาเป็นนักเลงสุรานะคะ วันดีคืนดีพอเมาหนักหน่อย ก็จะส่งเสียงดังเยาะเย้ยเศรษฐี สบประมาทในความมีทรัพย์มากในความร่ำรวย แต่ก็ไร้ทายาทไร้บุตรสืบสกุลนะคะ วันหนึ่งท่านเศรษฐีทนไม่ไหวก็เลยไปถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมจะต้องมาเยาะเย้ยมาสบประมาทเราขนาดนี้ แต่เฒ่านักดื่มก็เลยบอกว่าท่านเนี่ยมีสมบัติมากก็จริงนะ แต่ท่านก็เป็นคนมีบาปมีกรรมด้วย เพราะว่าท่านเนี่ยไม่มีบุตรสืบสกุล ตายไปแล้วสมบัติก็ต้องไปเป็นของผู้อื่นเขา สู้เราก็ไม่ได้ ถึงแม้จะยากจน แต่เราก็มีบุตรที่ดีเลิศประเสริฐศรีคอยดูแลรักษายามเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ยังคอยรักษาทรัพย์สมบัติเมื่อเราจากไปแล้วอีกด้วย ด้วยความอัดอั้นตันใจ หลังจากนั้นท่านเศรษฐีจึงยิ่งมีความพยายามมากขึ้น มันบวงสรวงพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ได้ขาด ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรเป็นเวลาต่อเนื่องกันตลอดสามปี แต่ก็ยังไม่สมปรารถนานะคะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันนักขัตฤกษ์สงกรานต์ ท่านเศรษฐีก็พาข้าทาสบริวารของตนมาที่โคนต้นไทร ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ท่านก็ได้ให้บริวารล้างข้าวสารด้วยน้ำสะอาดเจ็ดครั้ง แล้วก็หุงข้าวสารนั้น เมื่อสุกดีแล้วก็ยกขึ้นบูชาเทวดาที่สถิตอยู่บนต้นไทรใหญ่ เทพเทวดาเหล่านั้นเกิดความสงสาร เกิดความเห็นอกเห็นใจเศรษฐี ก็เลยขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ที่บนสวรรค์ ทูลขอบุตรให้กับเศรษฐี ฝ่ายพระอินทร์ท่านก็ให้ตามนั้นนะคะ บัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่ง มีชื่อว่าธรรมบาล ลงมาเกิดในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี พอครบกำหนดคลอด ภรรยาเศรษฐีก็คลอดออกมาเป็นบุตรชายนะคะ เศรษฐีจึงให้ชื่อว่าธรรมบาลกุมาร และเพื่อตอบแทนบุญคุณของเทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่บนต้นไทร เศรษฐีจึงสร้างปราสาทสูงเจ็ดชั้น ถวายเทวดาบนต้นไทรนะคะ และเมื่อธรรมบาลกุมารเนี่ยเจริญวัยขึ้นโตขึ้น ก็เป็นเด็กที่มีปัญญาเฉียบแหลมมาก มีความรอบรู้เป็นอย่างมาก อายุแค่เจ็ดขวบก็เรียนจบคัมภีร์ไตรเพท สามารถที่จะเป็นอาจารย์บอกการมงคลต่างๆ แก่ปวงชนทั้งหลายได้นะคะ และในเวลาเดียวกันนั้น คนทั่วไปก็นับถือท้าวมหาพรหมและท้าวกบิลพรหมพระองค์หนึ่งอยู่นะคะ ว่าเป็นผู้ที่สามารถแสดงการมงคลแก่มนุษย์ทั้งปวงได้ ฝ่ายท้าวกบิลพรหมเองได้ยินกิตติศัพท์ในความรอบรู้ของเด็กน้อย ท่านก็อาจจะรู้สึกว่ายอมไม่ได้นะคะ เพราะเป็นแค่มนุษย์จะมาเทียบชั้นกับเราที่เป็นพรหมได้อย่างไร ท่านจึงมาทดลองภูมิปัญญาของธรรมบาลกุมารนะคะ โดยที่ท้าวกบิลพรหมเนี่ยจะถามปัญหาสามข้อ และกุมารน้อยจะต้องแก้ปัญหาทั้งสามข้อให้ได้ ถ้าแก้ปัญหาทั้งสามข้อได้ ท้าวกบิลพรหมจะตัดศีรษะของตนเองเป็นเครื่องบูชานะคะ แต่ถ้าธรรมบาลกุมารแก้ไขไม่ได้ ก็จะต้องตัดศีรษะของตัวเองเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยเช่นกัน ซึ่งปัญหาทั้งสามข้อนั้นมีอยู่ว่า ข้อหนึ่ง ตอนเช้า ราศีของคนอยู่ที่แห่งใด ข้อสอง ตอนเที่ยง ราศีของคนอยู่ที่แห่งใด และข้อสาม ตอนค่ำ ราศีของคนอยู่ที่แห่งใด เมื่อได้ฟังปัญหาแล้ว ธรรมบาลกุมารก็เกิดอาการมืดแปดด้าน หาคำตอบไม่ได้ ก็เลยขอซื้อเวลา ขอผลัดเวลาต่อไปอีกเจ็ดวัน แล้วก็ไปนั่งขบคิดปัญหาหาคำตอบของปัญหานั้นอยู่ จนกระทั่งผ่านไปแล้วหกวัน ก็ยังไม่มีคำตอบอะไรเลยสักอย่าง ธรรมบาลกุมารก็สองจิตสองใจ เราจะอยู่ต่อปัญหาดีไหม หรือว่าจะหนีไปดี ว่าแล้วก็เข้าไปเดินเล่นในป่า แล้วก็ไปนอนพักเอาแรงอยู่ใต้ต้นตาล ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น ก็มีนกอินทรีคู่หนึ่งอาศัยอยู่บนต้นตาลต้นนั้น นางนกอินทรีเนี่ยก็ถามฝ่ายสามีว่า นี่นี่สามี พรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหนกันดี ข้างฝ่ายนกสามีก็ตอบว่า พรุ่งนี้ไม่ต้องไปหาอาหาร เพราะว่าเราจะได้กินเนื้อธรรมบาลกุมาร ซึ่งจะถูกท้าวกบิลพรหมเนี่ยตัดหัว เนื่องจากธรรมบาลกุมารเนี่ยไม่สามารถตอบปัญหาของท้าวกบิลพรหมได้ นางนกผู้เป็นภรรยาก็เลยถามว่าแล้วปัญหานั้นมีว่าอย่างไรล่ะ นกสามีก็ตอบว่าปัญหานั้นมีอยู่สามข้อ ซึ่งคำตอบของปัญหาทั้งสามข้อก็มีตามนี้ ข้อหนึ่ง ตอนเช้า ราศีของมนุษย์อยู่ที่หน้า คนจึงต้องล้างหน้าทุกๆเช้า ส่วนข้อสอง ตอนเที่ยง ราศีของคนอยู่ที่อก มนุษย์จึงต้องเอาเครื่องหอมมาประพรมที่อก ส่วนข้อสาม ตอนค่ำ ราศีของคนอยู่ที่เท้า มนุษย์จึงต้องล้างเท้าทุกวันก่อนเข้านอน ธรรมบาลกุมารก็ช่างบังเอิญ รู้ภาษานกนะคะ ได้ยินนกอินทรีไขปัญหาให้แล้ว ก็รีบจำจนขึ้นใจ แล้วก็เดินกลับสู่ปราสาทที่เป็นที่พักของตนเอง ในรุ่งเช้าวันที่เจ็ด เป็นวันครบกำหนดที่จะต้องตอบปัญหากับท้าวกบิลพรหมนะคะ ท้าวกบิลพรหมท่านก็มาฟังคำตอบถึงที่ ธรรมบาลกุมารก็ตอบปัญหาออกไป ตามที่ได้ยินนกอินทรีคุยกันเมื่อวานนี้นะคะ ฝ่ายท้าวกบิลพรหมก็เป็นสุภาพบุรุษนะคะ พอแพ้พนันในครั้งนี้แล้วก็ต้องทำตามสัญญา เพียงแต่ก่อนจะตัดเศียรท้าวกบิลพรหมก็ไปเรียกธิดาทั้งเจ็ดของตน ซึ่งเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์ คือเป็นนางฟ้ารับใช้ของพระอินทร์นะคะ ที่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งจากทั้งหมดหกชั้น พอนางฟ้าทั้งเจ็ดมาพร้อมกันแล้ว ก็บอกกล่าวว่าตนเนี่ยจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมาร เพียงแต่เศียรของท้าวกบิลพรหมเนี่ยมีฤทธิ์แรงนัก ถ้าเอาเศียรวางไว้บนแผ่นดิน แผ่นดินก็จะลุกไหม้เป็นเพลิงกาฬ ถ้าโยนขึ้นไปในอากาศ อากาศก็จะแห้ง ฝนฟ้าจะแล้งจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ถ้าทิ้งลงไปในมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรก็จะเหือดแห้งไปนะคะ ท้าวกบิลพรหมจึงสั่งให้นางฟ้าทั้งเจ็ดเนี่ยเอาพานมารองรับศีรษะไว้ แล้วท่านก็ตัดศีรษะส่งให้นางทุงสะธิดาคนโต นางทุงสะจึงเอาพานรับพระเศียรของบิดาไว้ แล้วก็แห่พระทักษิณรอบเขาพระสุเมรุเป็นเวลาหกสิบนาที แล้วอัญเชิญไปไว้ในมณฑปในถ้ำคันธุรลี ที่เขาไกรลาศ บูชาด้วยเครื่องทิพย์ พระเวสสุกรมก็เนรมิตโรงประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ คือพระควดีให้เป็นที่ประชุมเทวดา เทวดาทั้งปวงก็เอาเถาชมูนวดลงมาล้างในสระอโนดาตเจ็ดครั้ง แล้วแจกจ่ายการเสวยทุกๆพระองค์ ครั้นครบสามร้อยหกสิบห้าวัน โลกสมมุติว่าเป็นหนึ่งปีสงกรานต์ ธิดาทั้งเจ็ดองค์ของท้าวกบิลพรหมก็จะผลัดเวรการมาอัญเชิญพระเศียรของพระบิดารอบเขาพระสุเมรุเป็นประจำทุกปีนะคะ จึงเป็นที่มาของนางสงกรานต์นะคะ โดยที่แต่ละนางก็จะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันไป เมื่อวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันใดในแต่ละปีก็จะมีนางสงกรานต์ประจำวันนั้นๆมารับหน้าที่นั่นเอง นางสงกรานต์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดองค์นะคะ ได้แก่ หนึ่ง นางสงกรานต์ทุงสะเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิม มีแก้วทับทิมหรือปัทมราชเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพรหรือมะเดื่อนะคะ ส่วนอาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสัง เสด็จมาบนหลังครุฑนะคะ ส่วนนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ก็คือนางโคราคาเทวี ทัดดอกปีบ มีมุกดาหารเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเตละ น้ำมัน อาวุธคู่กายก็คือพระหัตถ์ขวาเนี่ยจะถือพระขรรค์นะคะ ส่วนพระหัตถ์ซ้ายก็จะถือไม้เท้า เสด็จประทับมาบนหลังพยัคฆ์คือหลังเสือนะคะ ส่วนนางสงกรานต์ประจำวันอังคารคือนางรากสดเทวี ทัดดอกบัวหลวง มีโมราเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารก็คือโลหิต องค์นี้จะดุหน่อยนะคะ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู เสด็จประทับเหนือวราหะคือหมู ส่วนนางสงกรานต์ประจำวันพุธ คือนางมณฑาเทวี ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์เป็นเครื่องประดับนะคะ ภักษาหารคือนมเนย อาวุธคู่กายก็คือพระหัตถ์ขวาเนี่ยจะถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายก็ถือไม้เท้า เสด็จประทับมาบนหลังคัสสภะ คือหลังลานะคะ ส่วนนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี คือนางกิรินีเทวี ทัดดอกมณฑาหรือดอกยี่หุบ มีมรกตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารก็คือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขาน พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จประทับมาบนหลังช้าง ส่วนนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ คือนางกิมิทาเทวี ทัดดอกโจกนี มีบุษราคัมเป็นเครื่องประดับนะคะ ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขาน พระหัตถ์ซ้ายถือพิณ เสด็จประทับมาบนหลังมหิงสาก็คือควายนะคะ ส่วนนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทัดดอกสามหาวคือดอกผักตบชวา มีนิลรัตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล เสด็จมาบนหลังมยุราก็คือนกยูงนะคะ นอกจากวันไหนจะส่งผลให้นางสงกรานต์คนใดมาอัญเชิญศีรษะท้าวกบิลพรหมแล้ว เวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ ก็จะส่งผลต่อท่าทางในการปรากฏกายของนางสงกรานต์ด้วย ก็จะสังเกตได้ในแต่ละปีที่ท่าทางของนางสงกรานต์เนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดสี่ท่า ได้แก่ท่าประทับยืน ท่าประทับนั่ง ท่านอนลืมพระเนตร แล้วก็ท่านอนหลับพระเนตรนะคะ โดยที่ช่วงเวลาอัญเชิญนี่เองก็จะนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปีใหม่ไทย หรือวันมหาสงกรานต์ และจะส่งผลถึงคำทำนายความเป็นไปตามหลักโหราศาสตร์อีกด้วย โดยที่อิริยาบถของนางสงกรานต์เหล่านี้ก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะคะ คือถ้านางสงกรานต์ยืนมาจะเกิดความเดือดร้อนเจ็บไข้ ถ้านางสงกรานต์นั่งมาจะเกิดความเจ็บไข้ ผู้คนล้มตายและเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ ถ้านางสงกรานต์นอนลืมตา ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข ถ้านางสงกรานต์นอนหลับตา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ส่วนคำทำนายด้านวันมหาสงกรานต์ หากตรงกับวันไหนจะให้ผลยังไง ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยอยากรู้อยู่แล้ว จะมีคำทำนายดังนี้นะคะ หากวันสงกรานต์ตรงกับวันอาทิตย์ พืชพันธุ์ธัญญาหารจะไม่สู้งอกงามเท่าใดนัก วันจันทร์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะเรืองอำนาจ ถ้าวันสงกรานต์ตรงกับวันอังคารและวันเสาร์ โจรผู้ร้ายก็จะชุกชุมจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยร้ายแรง ส่วนวันสงกรานต์ถ้าตรงกับวันพุธ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะได้รับการยกย่องจากต่างประเทศนะคะ ส่วนวันสงกรานต์ถ้าตรงกับวันพฤหัสบดี ผู้น้อยจะแพ้ผู้เป็นใหญ่และเจ้านาย และถ้าวันสงกรานต์ตรงกับวันศุกร์ พืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์ ฝนชุกพายุพัดแรง ผู้คนจะเป็นโรคตาและเจ็บไข้กันมาก ซึ่งการมีประกาศนางสงกรานต์และท่าทางต่างๆของนางสงกรานต์เป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนนะคะ ที่จะประกาศให้คนทั่วไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่ในสมัยนั้นจะไม่รู้หนังสือได้ทราบว่าสงกรานต์ในปีนี้เป็นวันอะไร และเปลี่ยนศักราชใหม่ในช่วงเวลาไหนนั่นเองนะคะ